ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้ทั่วประเทศนะครับ โดยเปิดลงทะเบียนรับความช่วยเหลือตามมาตรการสี่ไม่นะครับ มีการปรับลดเงินงวดเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้แก้หนี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งผู้ที่เป็นลูกหนี้กู้เงินกับธนาคารออมสินก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ซึ่งมาตรการสี่ไม่ของธนาคารออมสินในการช่วยเหลือลูกหนี้ก็คือไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาด และไม่ฟ้องล้มละลายนะครับ นอกจากนี้มาตรการแก้หนี้ลูกหนี้ เอ็น พี แอล เอส ของสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกัน วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท โดยจะยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระ ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายอื่นให้ทั้งหมดในวันที่ลูกหนี้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ส่วนยอดหนี้ที่เหลือธนาคารจะปรับลดเงินงวดผ่อนชำระเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ โดยการลดอัตราดอกเบี้ยในปีแรกลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วนำเงินงวดที่ลูกหนี้จ่ายชำระไปตัดยอดเงินต้นทั้งจำนวน จากนั้นในปีสองเป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้มีเงินคงเหลือเพียงพอเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ และยังคงสถานะหนี้ชั้นปกติไม่เสียประวัติเครดิต ซึ่งลูกหนี้ธนาคารออมสินที่สนใจเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือว่าทางแอป MyMo หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศนะครับ ลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด และทางธนาคารก็จะนัดหมายท่านไปทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ช่วยเหลือตามมาตรการต่อไปครับ